หน้าร้อนแบบนี้เราคงไม่อยากออกไปไหนกันอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะครับ เพราะมันร้อนซะเหลือเกิน จนอยากอยู่แต่บ้าน แต่เอ๊ะ แม้เราจะอยู่บ้านก็ตาม แต่ก็ยังร้อนสุดๆอยู่ดี และเราควรจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีล่ะ วันนี้เรามีคำตอบมาให้ ทั้งสาเหตุว่าทำไมบ้านของเราถึงร้อน และวิธีในการทำให้บ้านของเราเย็นลง ไปดูกันได้เลยครับ สาเหตุที่ทำให้บ้านของเรานั้นร้อนจะมีอยู่2สาเหตุหลักๆครับ 1 เลยคือ สาเหตุจากอุณหภูมิภายนอกบ้านที่ร้อนซะเหลือเกิน ร้อนจนทนไม่ไหว และ 2. ความร้อนที่สะสมอยู่ภายในบ้าน คือความร้อนอาจเข้ามาแล้วมีการระบาย หรือถ่ายเทไม่ดีพอ จึงทำให้ความร้อนสะสมภายในบ้านนั่นเองครับ เอาล่ะ แล้ววิธีแก้เราควรจะแก้อย่างไรดี ให้บ้านของเรานั้นเย็นขึ้น 1. การเลือกใช้ฝ้าบนเพดานที่ช่วยในการสะท้อนความร้อนออกไป คุณอาจเลือกใช้แผ่นฝ้าเพดานที่สะท้อนรังสีความร้อน หรือเลือกใช้แผ่นยิปปลอกชนิดสะท้อนรังสีความร้อนบัวอลูมิเนียมฟอยล์ที่ช่วยลดการสะท้อนรังสีความร้อน โดยเลือกติดตั้งฝ้าเพดานใต้หลังคาชั้นบนสุดครับ 2. เลือกใช้ฉนวนกันความร้อนให้เหมาะสมกับบ้าน โดยส่วนใหญ่แล้วจะติดฉนวนไว้กับผนังทิศตะวันตก ทิศใต้ หรือบนฝ้าก็ตาม โดยฉนวนกันความร้อนที่นิยมก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนชนิดใยแก้วครับ 3. ติดพัดลมเพดาน ใครจะไปรู้ล่ะ ทางแก้ที่ดีมากๆอีกทางหนึ่งคือการติดพัดลมเพดานเข้าไป เพียงแค่เปิดหน้าต่างรอบๆบ้าน และเปิดพัดลมเพดานเพียงแค่นี้ บ้านของเราก็เย็นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะ 4. ปลูกต้นไม้รอบๆบ้าน หรือในบริเวณสวนของคุณ การเลือกที่จะปลูกต้นไม้ภายในรั้วบ้านก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะ นอกจากสวยแล้วยังสามารถกันความร้อนได้เป็นอย่างดีด้วย ทั้ง 4 วิธีนี้เป็นวิธีที่จะช่วยลดความร้อนภายในบ้านคุณได้เป็นอย่างดี เมื่อบ้านของคุณร้อนน้อยลงก็จะช่วยไม่ให้แอร์ของคุณทำงานหนักตามไปด้วย ทำให้สามารถประหยัดค่าไฟได้อีก ในวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ